โคตรใหญ่ตัวเนี้ย ไม่อยู่ได้ไงวะ ตามออกมาโคตรสวยเลย โอ้โหตัว ไซส์น่ารักมากเลย เยอะ เข้าเบ้าตาเลย อ่ะเบรกคิงฟอกข้ออ่อนครับตัวแรกตัวใหญ่นะกัดไม่ติดตัวนี้ซ้ำเน้นๆเลยมาฝากงานด้วยครับผม หลุดตัวมั้ง <laughs> ตกน้ำอีกรอบยังไม่หลุดเลย <laughs> ไปตามดูตัวต่อไปครับ
มันไงอยู่ไหม มันไงอยู่ไหม มันไงอยู่ไหมอยู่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 ยังอยู่ยัง
อยู่
เอ้ยเอ้ยอยู่สวยจัดเลยตรงนี้
มีไซส์ไหม
พอได้อยู่มั้ง
เกือบตกเรือ
แน่นอนจริงว่ะ
แรงดีวะตัวนี้
พอได้ไหม เฮ้ยพอได้อยู่เล่นเล่นโอ้โหสวยอยู่ตักไหมไปนึงรอเดียวรอเดียว
กัดไป สวิงดีกว่า ขอบคุณครับ แรงโคตรดีเลย
เฮ้ยแรงดีจัด
จับไปครับ
รถเรียบร้อย
เอาจนได้ บัตเบดคิงฟ็อกข้ออ่อน โหหลุดพอดีเลย เกี่ยวให้ดูหน่อย ชะโดจิบครับยามเย็นไซส์สวยๆ ตัวนี้น่าสองสามโลเนาะ ฝากงามด้วยครับกับบัตเบดคิงฟ็อกสองพันยี่สิบสามข้ออ่อน รวมมาแล้วเด็ดมากๆไปตามดูกันต่อ จะมีอีกไหม
ตายแล้วน้องไอ้วิ่งว่าแล้วผมพูดไม่ทันคำเลย ตายแล้วน้องไอ้วิ่งว่าแล้วผมพูดไม่ทันคำเลย ตายแล้วน้องไอ้วิ่งว่าแล้วผมพูดไม่ทันคำเลยไอ้ชิบหายจิตไม่กลัวตายเลยสัตว์เอ้ย
ไม่กลัวตายอะจิบเงี้ย
ไอ้เหี้ยพูดไม่ทันขาดคำเลย
โอ้โหไส้แตกเลย
โอ้โหอ๋อโดนใต้คางเหรอ คือมึงไม่รอดแล้ว มึงไม่รอดแล้วอย่างเงี้ย
กัดใบอะ
เออ
ใบอะ
เออกัดใบ
อืม ฝั่งนี้ฝั่งนี้แผลไม่สวยนะให้ดูฝั่งนี้ด้วยนี่ด้วยนี่บัตเบดคิงฟ็อกข้ออ่อนครับ จิบใต้เอ้ยมันกัดใต้คางนะมันกัดใบแล้วมันโดนใต้คาง จิบยามเย็นครับผมไปตามดูกันต่อจะมืดแล้ว